Let's sing a song full of hope, full of pain. Why
สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งกันย้อนของ Inverter On Grid สาม กิโลวัตต์ รุ่น TMDA กันนะครับ
Ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding
ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งกันย้อนนะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้มิเตอร์กำลังหมุนย้อนนะครับ
to the sun, close to the sun.
ตัวของ ซี ที นะครับ ต่อมาจากคำว่า อ่า limit meter นะครับ แล้วก็ ซี ที เนี่ยหันลูกศรมาทางโหลดหรือว่าเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราลองไปตั้งกันย้อนกันเลยนะครับ ให้เรากด Enter นะครับ ลูกศร Enter ที่เครื่องเพื่อเข้าไปตั้งค่านะครับ กด Enter ที่ Setup นะครับ เพื่อเข้าไปที่เมนู Run Param นะครับ พอเราถึงเมนูนี้แล้วก็กดคำว่า Enter เข้าไปนะครับ Password ก็คือ หนึ่งสองสามสี่ ครับ
We won't forget your names. The tide is high, say goodbye, we're setting sail. And
เมื่อใส่เสร็จแล้วให้เรากด Enter นะครับ จากนั้นเลื่อนไปเมนูที่มีชื่อว่า Limiter นะครับ
I'll be right there, close to
พอเราเจอคำว่าเมนู Limiter แล้วนะครับ ให้เรากด Enter เข้าไปเปลี่ยน เปลี่ยนจากคำว่า Off นะครับ เป็นคำว่า On จากนั้นก็กด Enter อีกรอบหนึ่งครับ สุดท้ายให้เราเลื่อนไปจนกว่าจะเจอคำว่าโอเค แล้วก็กด Enter ที่คำว่าโอเคนะครับ
Close to the sun.
เครื่องนะครับจะกำลังรีสตาร์ทเหมือนตอนที่เราเปิดเครื่องใหม่ๆนะครับ ให้เรารอประมาณหนึ่งนาที
So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right
เท่านี้เราก็เปิดกันย้อนเรียบร้อยแล้ว
the sun, close to the sun.
จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับ มิเตอร์ไม่หมุนย้อนแล้วนะครับ
Heart is beating, still won't make a sound. It feels like an angel straight from heaven, just like my lucky number.
ต่อไปเราไปดูวิธีการเซตค่าคืนโรงงานหรือว่ารีเซ็ตเครื่องกันนะครับ และเมื่อเราอยู่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ ให้เราทำเหมือนเดิมเลยคือกด Enter เข้าไปเพื่อตั้งค่า จากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนู System Param แทนนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปในเมนูนี้นะครับ ให้เลื่อนไปหาคำว่า Factory Reset นะครับ แล้วก็กด Enter เข้าไปเลย ภายในเมนูนี้นะครับ ให้เรากด Enter อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการ Confirm Reset นะครับ เท่านี้เราก็เสร็จแล้ว ให้เราทำการรอหนึ่งนาทีเหมือนเดิมนะครับ เครื่องก็จะคืนค่าโรงงานเรียบร้อย วิธีการเซตค่าเบื้องต้นก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนวิธีการที่เราจะเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ก็สามารถกดได้ที่มุมขวาบนได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ถ้าสนใจสินค้ามีคุณภาพ ราคาถูก มีรับประกัน สามารถติดต่อร้าน Tamniyom ของเราได้ที่ช่องทางนี้ได้เลย
Feel your love around me. I'm drowning in my mind. Don't wanna let you down.